การทำคอนเทนต์บนเว็บไซต์เพื่อช่วยในการทำธุรกิจหรือขายสินค้าได้ผลตอบรับที่ดี แต่หากจะประสบความสำเร็จได้มากที่สุด ต้องอาศัยเครื่องมืออย่าง SEO ที่จะช่วยทำให้เว็บไซต์ติดหน้าแรกของ Search Engine ยอดนิยมอย่าง Google คำว่า SEO ย่อมาจาก Search Engine Optimization ซึ่งหมายถึงวิธีการปรับแต่งโครงสร้าง หน้าตาของเว็บไซต์ การปรับแต่งโค้ดหลังบ้าน ไปจนถึงความเร็วในการเข้าถึงเว็บไซต์ และการเขียนเนื้อหาให้เป็นไปตามความต้องการของเว็บ Search Engine เช่นเว็บ Google หรือ Bing เป็นต้น การปรับแต่งเว็บไซต์ของการทำ SEO จะช่วยทำให้เว็บไซต์ติดอันดับต้นๆ ของผลการค้นหาด้วยคีย์เวิร์ดหรือคำค้นหาที่มีผู้ search และเป็นคำที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของคุณ ซึ่งการแสดงผลลัพธ์เว็บไซต์จะปรากฏบนเว็บ Search Engine ทางด้านซ้ายของ Search Engine ซึ่งการแสดงผลจะแสดงหน้าละ 10 อันดับ หน้าแรกคือคำค้นหาอันดับที่1ถึง10 และหน้าที่ 2 คืออันดับที่ 11ถึง20 โดยการทำ SEO ที่ดีและได้ผลนั้น เว็บไซต์ที่ทำ SEO ควรที่จะอยู่หน้าแรก แต่ไม่ควรอยู่เกินหน้าที่ 2 เพราะว่าเว็บไซต์นั้นจะได้รับการคลิกเข้าเยี่ยมชม ด้วยจำนวนครั้งที่มากที่สุด ยิ่งอันดับสูงมากเท่าไหร่ อัตราการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ก็จะสูงขึ้นเท่านั้น เทคนิคที่เป็นตัวช่วยสร้างเว็บไซต์ที่ใช้ขายสินค้าให้ประสบความสำเร็จ ด้วยการติดหน้าแรกของคำค้นหาจาก Google มีดังนี้ 1. ให้จำไว้ว่าเว็บไซต์ไหนที่ยังไม่เป็น responsive จะไม่ติด SEO เพราะคำว่า responsive ในที่นี้ก็คือเว็บไซต์ของเราควรที่จะใช้งานได้ดีในทุกอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก สมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ต ซึ่งหากเว็บไซต์ไม่สามารถตอบสนองกับทุกอุปกรณ์เหล่านี้ได้ โอกาสที่เว็บไซต์จะไม่ติดหน้าแรกของ Google มีสูงมาก 2. ทำให้ Google เข้าใจว่าในแต่ละหน้าของเว็บไซต์พูดถึงอะไร เพราะถึงแม้ Google จะเป็นระบบคอมพิวเตอร์ AI แต่มันก็สามารถรับรู้ได้ว่าคอนเทนต์ของเรากำลังพูดถึงเรื่องอะไร โดยดูจากคีย์เวิร์ดในหน้าเว็บไซต์นั้น ซึ่งสิ่งที่ควรทำก็คือใส่คีย์เวิร์ดที่ตั้งใจไว้ในทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็น URL Meta Tag Body Content ซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะมีให้ใส่บนหลังบ้าน หรือ Back Office ของเว็บไซต์ ข้อควรระวังคือ อย่าทำให้ Google รู้ว่าเรากำลังพยายามหรือจงใจมากเกินไป 3. เว็บไซต์ที่ติดหน้าแรกของ Google มักจะมีเป้าหมายที่ชัดเจน ยกตัวอย่างเช่น หากพูดถึงเรื่องของ Bitcoin ก็ควรให้มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับ Bitcoin ที่ลิงก์ไปยังหน้าอื่นๆ อย่าเอาเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องมารวมอยู่ในหน้าเดียวกัน แต่ถ้าหากเว็บไซต์ของเรามีหลายเรื่อง ก็ควรแยกประเภทให้ชัดเจน เพื่อไม่ให้เนื้อหาปะปนกัน 4. URL ซึ่งก็คือที่อยู่ของไฟล์หรือเว็บไซต์บนอินเทอร์เน็ต มีผลต่อการทำ SEO ให้ติดหน้าแรกของ Google ทั้งเรื่องความยาวที่เหมาะสม รวมถึงชื่อ URL ที่ตรงกับเนื้อหา แต่ปัญหาก็คือควรใช้ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ คำตอบคือ ไม่ว่าจะใช้ภาษาอะไรก็ตาม Google ก็ทำความเข้าใจได้อยู่แล้ว แต่ถ้าจะให้ดีควรเป็นภาษาเดียวกับเนื้อหา นั่นก็คือภาษาไทย แต่ถ้าเว็บไซต์ของเราใช้ URL ภาษาอังกฤษ ก็ไม่มีปัญหาเรื่องการทำ SEO แต่อย่างใด